ครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการ ติดตั้งและเปิด service rsyslog HTTP แล้วก็ FTP นะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ครับผมเราจะมาพูดถึงการ install หรือการใช้งาน rsyslog นะครับ ซึ่งเป็นกลไกการเก็บข้อมูล log ของ kernel และแอปพลิเคชันบน Unix และ Linux นะครับ เริ่มแรกเราจะทำการปิด firewall นะครับ เพื่อที่จะสามารถต่อกับเครื่องภายนอกได้นะครับ ในการเข้ามาที่ firewall และทำการ disable ก็จะเป็นการปิด firewall จากนั้นเรามาคลิกขวาแล้วเข้ามาที่ Open Terminal นะครับทำการ เช็ค IP นะครับ โดยพิมพ์คำว่า ifconfig เข้าไปจะได้ IP ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาเช็คสถานะของ rsyslog นะครับ โดยพิมพ์ เช็ค config เพื่อเช็ค ว่าสามารถใช้ rsyslog ไหนได้นะครับ เห็นว่าจะใช้ได้ตั้งแต่ local 2 ถึง 6 นะครับ จากนั้นเราจะทำการเปิดไฟล์ nano เพื่อขึ้นมาแก้ไขไฟล์นะครับ พิมพ์ nano แล้วพิมพ์ ตามไปด้วยที่เก็บไฟล์นะครับ นี่ครับจะขึ้นมาดังนี้ แล้วเราก็จะไปแก้ไขไฟล์ พิมพ์ local 5 warning ตามด้วยที่เก็บไฟล์นะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟนะครับ โดยการกด Ctrl X แล้วก็กด Y เพื่อตอบว่า yes นะครับ ครับผมเมื่อออกมาถึงหน้าจอนี้แล้วครับ ก็ทำการ Restart Service นะครับ เพื่อ ที่ให้ Service เริ่มทำงานใหม่นะครับ ครับผมหลังจากนั้นเราจะทำการทดลองส่ง log ไป ข้อมูลเพื่อเช็คค่านะครับทำการพิมพ์ logger -p local warning นะครับเราตามด้วยข้อความที่จะส่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือข้อความที่ ทดลองส่ง หลังจากนั้นเราก็จะไปตรวจสอบข้อมูลที่ส่งไปนะครับ ในการพิมพ์ cat ตามด้วยที่อยู่ของ log นะครับ ที่เราส่งไป นี่ครับที่อยู่ นี่ครับ จะเห็น ข้อความที่เราส่งไปเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาตรง log ต่อไปจะเป็นการ ทำการส่ง log ไปยังเครื่องภายนอกนะครับ โดยมีวิธีการทำดังนี้นะครับ พิมพ์ nano นะครับ ตามด้วย etc/rsyslog.config นะครับ enter แล้วเราจะไปแก้ไขไฟล์ข้างในนะครับ ทำการแก้ไขไฟล์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ localhost .star ครับ ตามด้วย IP address ที่เราต้องการติดต่อนะครับ ครับผมมาดู IP address จากเครื่องภายนอกนะครับ พิมพ์ cmd แล้วพิมพ์ ipconfig นะครับ เพื่อมาดู IP address เครื่องที่เราต้องการติดต่อนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับ ที่เราต้องการติดต่อ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอา IP address ที่ได้มาใส่ตรงนี้นะครับ ตามด้วยพอร์ต ที่เราต้องการติดต่อคือพอร์ต 514 ครับผม จากนั้นก็ออก Ctrl X แล้วก็ yes แล้วทำการ restart service เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นการแก้ไขไฟล์นะครับ syslog ในการพิมพ์ nano เข้าไปที่ไฟล์ syslog ที่เราเก็บไว้นะครับ ตรง etc syslog sysconfig นะครับ ตามด้วย rsyslog เนี่ยครับ แล้วเรามาแก้ส่วนนี้นะครับ โดยการพิมพ์ลบ m เว้นวรรค0เว้นวรรคลบ r เว้นวรรคลบ t แล้วก็ตามด้วยพอร์ตครับ ที่ต้องการติดต่อคือพอร์ต 514 นะครับ r คือการ รับข้อมูลจากภายนอกนะครับ ส่วน t ก็คือสามารถรับ syslog จากพอร์ต 514 นะครับ จากนั้นก็ทำการออก Ctrl X และ Yes เหมือนเดิม Start Service ครับครับผม แล้วเราก็จะมาทำการทดลองส่งข้อมูลจากภายนอกนะครับ ครับผมทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ set IP address ตามด้วย local 5 จะทำการส่งแบบ UDP ดูนะครับ นี่คือข้อความที่จะทดลองส่งกด send นี่ครับ จากนั้นเราจะมาทดลองส่งแบบ TCP ดู connect แล้วก็ส่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูว่า log ที่เราส่งมา มาหรือยังครับ พิมพ์เหมือนเดิมครับ cat ตามด้วย var log test log เนี่ยครับ ข้อความที่เราส่งมาจากเครื่องภายนอกนะครับ การเสร็จการทำ syslog นะครับ สามารถเอาไปแก้ไขดัดแปลงทำอย่างอื่นได้นะครับ ทำการติดตั้งการเปิด service ของเว็บนะครับ เริ่มด้วยการเปิดขึ้นมาที่ Open in Terminal นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์คำสั่ง install ด้วยการพิมพ์ yum install httpd -server php -common php myadmin ครับผมกด enter นะครับ เพื่อทำการติดตั้งว่าได้หรือเปล่านะครับสักพักจากนั้นกด yes เพื่อตกลงนะครับ แล้วเราก็รอการดาวน์โหลดการติดตั้งนะครับ แล้วเราก็กดว่า yes อีกครั้งหนึ่งเพื่อรอการติดตั้ง นี่คือการ run เช็คนะครับ การติดตั้ง นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้ จากนั้นเราก็มาทำการ install PHP นะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง install PHP ติดตั้ง PHP เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการเปิด Service นะครับ เปิด Service HTTPD ครับ ด้วยการพิมพ์ service httpd start นะครับ นี่คือการเปิด Service เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการเปิดพอร์ตนะครับคือพอร์ต 80 เพื่อทำการเชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ โดยการมาเปิดพอร์ตที่ firewall นะครับ จะมาเลือกเปิดตรง www นะครับ ให้ติ๊กไป จากนั้น กด yes นะครับ เพื่อเปิดพอร์ตนะครับ เมื่อเปิดพอร์ตเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการสร้างไฟล์นะครับ และทดลองว่า PHP และ Web Service ที่เราติดตั้งไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เข้าไปสร้างไฟล์ที่ Gedit Editor Text Editor นะครับทำการพิมพ์ PHP นะครับ เพื่อสร้างไฟล์ PHP ขึ้นมาผมเมื่อเสร็จแล้วทำการเซฟไฟล์นะครับ เราจะเซฟไฟล์ไปที่ไฟล์ System นะครับ /var แล้วก็ไปที่ www html ครับนะครับ เราจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้ ตั้งชื่อว่า phpinfo.php ครับนะครับผม จากนั้นก็จะทำการกด save นะครับ ก็จะได้ไฟล์ php ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบว่า PHP ของเราใช้ได้หรือเปล่า โดยการเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ มาทำการพิมพ์ localhost เข้าไปครับ ครับผมนี่ก็แสดงว่า Web Service ของเราใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาลองดูว่า PHP ที่เราสร้างขึ้นมาใช้ได้หรือเปล่าครับ โดยการพิมพ์ /phpinfo.php ลงไปนะครับ เนี่ยครับ เมื่อได้ก็จะขึ้น เราจะมาทำการ ติดตั้ง FTP Service นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ โดยการคลิกขวา Open in Terminal ครับผม จากนั้นก็ตรวจสอบว่า ในเครื่องของเรา มีการติดตั้ง FTP หรือเปล่านะครับ โดยการทำการพิมพ์ rpm นะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องยังไม่มีการติดตั้ง FTP มาก่อนนะครับ เราจะทำการติดตั้ง FTP ด้วยการพิมพ์คำสั่ง yum install vsftpd ลงไปนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นก็รอการติดตั้งนะครับ นะครับ แล้วก็รอการโหลดแพ็กเกจนะครับ ก็จะโหลดมา ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Y เพื่อ ดาวน์โหลดแพ็กเกจครับผม ก็จะเป็นการติดตั้ง FTP เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการ ตั้งค่าว่าจะให้ FTP ทำงาน เริ่มตั้งแต่เราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เลยหรือไม่นะครับ โดยจะใช้คำสั่งนี้นะครับ chkconfig vsftpd on นะครับ แล้วเราก็จะทำการ start service นะครับ ด้วยคำสั่ง service start นะครับ คือเราจะ start service ของ package vsftpd นะครับ แล้วก็จะขึ้นโอเคอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ มาที่ Firewall ครับผม ทำการเปิดพอร์ต 21 นะครับ เพื่อให้ สามารถใช้งาน FTP ได้นะครับ ก็ทำการติ๊กถูกตรง FTP นะครับ เมื่อเลือกแล้วก็กด Apply แล้วก็ Yes ครับผม นี่คือการเปิด Firewall ของ FTP จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการทดสอบ FTP ที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ โดยการเข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ ftp://localhost นะครับ เมื่อ ถ้าใช้งานได้ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ